ก็เรียนพี่น้องสื่อมวลชนที่รักทุกท่านนะครับ ในวันนี้นะครับตำรวจภูธรจังหวัดนครปฐมนะครับ พร้อมด้วยทางสถานีตำรวจภูธรกำแพงแสนนะครับขอมาแถลงข่าวนะครับในการ จับกุมผู้ต้องหาในคดี ก่อเหตุใช้อาวุธปืน ยิงผู้หญิงนะครับ ได้รับบาดเจ็บสาหัสนะครับในพื้นที่ของสถานีตำรวจภูธรกำแพงแสนนะครับก็สืบเนื่องจากคดีนี้นะครับเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาครับวันศุกร์ที่ 17 มีนาคม 2566 ก็เวลาประมาณสัก 10:20 น.นะครับก็ทางสถานีตำรวจภูธรกำแพงแสนก็ได้รับแจ้งว่ามีเหตุนะครับชายใช้อาวุธปืน ยิงผู้หญิงนะครับ ได้รับบาดเจ็บสาหัสนะครับแล้วก็ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลนะครับจากการสืบสวนสอบสวนก็ทราบว่าคนร้ายรายนี้เนี่ยก็เป็นผู้ที่สนิทสนมคุ้นเคยนะครับก็มาชอบพอกันกับทาง ผู้หญิงที่ถูกยิงได้รับบาดเจ็บนะครับก็จากการสืบสวนสอบสวนเราก็รู้ตัวคนร้ายนะครับแล้วก็ได้ รวบรวมพยานหลักฐานนะครับเสนอศาลออกหมายจับนะครับหลังจากนั้นเนี่ยเราก็ได้ทำการสืบสวนสอบสวนแล้วก็กดดันจนเราสามารถที่จะนำตัวคนร้าย ในคดีนี้นะครับพร้อมด้วยอาวุธปืนของกลางนะครับเป็น ปืนลูกโม่นะครับ.38พร้อมกับ ยานพาหนะเป็นรถกระบะนะครับคันที่ หลบหนีนะครับมาดำเนินคดีตามกฎหมายได้นะครับก็เราใช้เวลาในการ จับกุมเนี่ย2 วันเศษเท่านั้นเองนะครับ ก็รายละเอียดเนี่ยเดี๋ยวให้ทางท่าน รองบอยนะครับเป็นผู้แถลงนะครับเชิญครับ
ไม่ได้ถาม
ครับ นี่ จะมี ผู้เสียหายฮะถูกยิง3นัดนะครับ ที่โหนกแก้ม1นัด แขน1นัด แล้วก็ขา1นัดนะครับ ตอนนี้ผู้เสียหายนะครับ อยู่ที่โรงพยาบาลนะครับ อยู่ในห้อง ICU นะครับ
เหตุจูงใจ
เหตุจูงใจน่าจะเป็นเรื่องชู้สาวนะครับ ทางผู้ต้องหาติดพันตัวผู้เสียหายอยู่ โดยคบหากันมาประมาณ3เดือนนะครับ
สรุปแล้วบุคคลที่มารับที่บ้านลูกเขยเป็นใครคะแล้วจะมีการดำเนินคดีกับกลุ่ม กับ
ตอนนี้เราสอบเบื้องต้นนี่ตัวที่มารับคนที่มารับนะครับเป็นเพื่อนนะครับเพื่อนต่อเพื่อนนะครับโดยที่
บุคคลรายนี้
คนที่ไม่รับไม่ทราบว่าตัวผู้ต้องหาไปยิงมานะครับ ให้พาคืนแรกให้ไปนอนที่บางบัวทอง คืนที่สองไปหลบอยู่ที่ท่าตะโกนะครับโดยหลบอยู่ในสวนผักนะครับจนสุดท้ายเรากดดันจน มามอบตัวที่สภ.กำแพงแสนครับ
คนร้ายก็เป็นอะไรอ่ะคนที่มาชอบพอฮะคนรักกันคนรักคนชอบพอกันแล้วก็พอผู้หญิงเนี่ยผู้เสียหายเนี่ย จะบอกเลิกก็มีความโกรธแค้นก็เลยใช้อาวุธปืนยิงไปน่าจะ4 นัดนะก็เข้าทุกนัดเหมือนกัน
ค่ะแม้ว่าบุคคลที่มารับจะอ้างว่าไม่รู้แต่ว่าในส่วนของทางกฎหมายจะผิดนะคะ
ตอนนี้เราอยู่ในช่วงการขยายผลนะครับถ้าเกิดเราทราบว่าเป็นการช่วยเหลือหรือสนับสนุนเราก็จะดำเนินคดีต่อไปนะครับ
เบื้องต้นเขาสารภาพ
นั่งคุย เพื่อพูดคุยเพื่อมาเหมือนมาง้อนะครับง้อผู้หญิงและสรุปผู้หญิงก็ยังจะไปเสพไม่ให้คบต่อก็มีการปากเสียงกันอย่างรุนแรงในขณะที่ที่บ้านของผู้หญิงนะครับหลังจากนั้นแล้วตัวผู้ต้องหา ก็โมโหก็เดินไปอาวุธปืนที่ในรถนะครับ แล้วก็มาเพื่อจะมาเคลียร์ตัวผู้หญิงบอกว่าก็เหมือนจะ เหมือนทะเลาะกันอย่างรุนแรงครับก็ เหมือนมีการแย่งปืนแล้วก็ ตัวผู้ต้องหาก็ยิงใส่ ผู้เสียหายครับ
นั่นหมายความว่าเขาน่าจะเตรียมการมาก่อนหน้านี้ถูกไหมคะตัวผู้ก่อเหตุ
ครับ จากการสอบปากคำผู้ต้องหาพบว่าตัวผู้ต้องหาพกปืน อยู่ในรถนะครับเหมือนจะเอาปืนมาโชว์ผู้เสียหายอยู่ตลอดนะครับ มีบางครั้งมีการข่มขู่ผู้หญิงว่ามีปืนนะอะไรอย่างเงี้ยครับ
พฤติกรรมของผู้ต้องหาเนี่ยเขาไปรับจำนำปืนมาจากคนอื่นแล้วก็ชอบพกปืนไปไหนมาไหนนี่ชอบพกปืนมาตลอดเพราะนั้นเขาก็จะโดนข้อหาเรื่องของ
อือฮึ
มีอาวุธปืนไว้ในความครอบครองอนุญาตแล้วก็
ครับ
พกพาด้วย
ค่ะ
ครับ
ครับ
เมื่อช่วงเย็นวันนี้ที่ตัวผู้การเครียด
ตั้งแต่ตอนที่ทำแล้วเพราะว่า ในลูกโม่เนี่ยมันมีทั้งหมดอยู่5 นัด เขายิงไป4 เหลืออีก1
อ๋อ
นัดเนี่ยเขาก็คิดว่าเขายิงแล้วเขาอาจจะ
ยิงตัวเอง
ฆ่าตัวตาย
อืม
แต่ด้วยระยะเวลามันห่างไปมันเขาก็ได้รับ อะไรอาจคิดได้อะ
ก็เลยโทรหา
ก็เลยไม่แล้วก็หลังจากนั้นก็ติดต่อมอบตัว
เมีย
ครับ
ทีนี้ในส่วนของการสอบปากคำเบื้องต้นเนี่ย
ลงไปเอาไป
ทางผู้ต้องหาเนี่ยก็
มันไม่ติด
รู้สึกสำนึกผิดนะครับแล้วก็พร้อมมอบตัว นะครับแล้วก็ให้การรับสารภาพต่อข้อหาว่า เหตุเกิดจากตัวเขาเองที่เขาใจร้อนนะครับแล้วก็ผู้หญิงเนี่ยยังไงก็จะเลิกกับเขาฮะเขาก็เลยบันดาลโทสะ ก็ใช้อาวุธปืนยิงเลย
ลักษณะของการคบหาเห็นว่ามาคบกันประมาณถึง3
นะครับ
เดือน ตอน3 เดือนแรกเนี่ยผู้หญิงไม่รู้ใช่ไหมว่าชายผู้นี้เขายังมีครอบครัวมีสามีภรรยา
ก็รู้ด้วยกันทั้งคู่ฮะ
เอารู้แต่ก็ยังฝืนคบ
รู้ด้วยกันทั้งคู่ ครับก็สาเหตุนี้ก็น่าจะเป็นกรณีที่ทางฝ่ายผู้หญิงเนี่ยอาจจะ คิดว่ามันคงจะไปต่อไม่ได้ฮะ
อืม
ก็บอกเลิกกับทางฝ่ายผู้ชาย นะครับ ก็เป็นที่มา ของการก่อเหตุในเรื่องนี้ครับก็เป็นเรื่องของ ทางชู้สาวแล้วก็ไม่พอใจที่อีกฝ่ายหนึ่งจะตีตัวออกห่างประมาณนี้ครับ
อีกครั้งได้ไหมคะเมื่อกี้
โอเคครับ